สวัสดีค่ะ Natty Review นะคะ วันนี้เรากลับมาที่เรื่องของเสียงเพลงกันค่ะ ที่จะชวนทุกคนมาฟังระบบเสียงในรถคันคันหนึ่งก็คือ Suzuki Swift นั่นเองค่ะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าแบบเป็นอีกหนึ่งระบบที่ตี้ชอบมาก ๆ เลยนะคะ สามารถฟังเพลงได้หลากหลายแนว จุดเด่นของลำโพงหรือว่า system ชุดนี้นะคะ ก็คือเสียงที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยมีเวทีเสียงที่ดีเลยนะคะ เสียงกลางแหลมที่โปร่งสะอาดด้วย แล้วก็จุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นลำโพงที่ไม่กินวัตต์สามารถใช้ High Power ขยายได้เลย ก็คือสัญญาณจาก front เดิมติดรถเนี่ยเชื่อมต่อเข้ากับลำโพงขยายได้เลย ไม่จำเป็นต้องติดแอมป์หรือว่ามี system ใหญ่ให้ยุ่งยากหรือว่าวุ่นวายค่ะ มาฟังกัน
I know I wanna stay. I can feel it moving further up. Feel the heat, the rush coming from inside. I can feel it bouncing in my chest. Feel the heat, the rush coming from inside. It's a Friday night. And again you win this fight. Oh, it's a happy Friday night. And again you win this fight. Rainy Saturday, oh what a bliss. Nothing's going on that I might miss. Then suddenly you stand behind my door.
แน่เป็นยังไงบ้างคะกับระบบเสียงในรถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ชอบมากๆ แล้วก็นอกจากจะถ่ายทอดเพลงได้อย่างดีสมจริง แล้วก็เวทีเสียงดีแล้วนะคะ ยังเป็นอีกหนึ่งชุดที่สามารถติดตั้งได้ง่ายๆเลยค่ะสำหรับลำโพงคู่หน้านะคะ ก็ใช้เป็นของ Prism รุ่น ซี เอส หนึ่งหกแปด ค่ะ เป็นลำโพงแยกชิ้น สอง ทาง เสียงกลางเนี่ยเราติดตั้งในช่องเดิมของบานประตูเลย สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายๆ ในรถทุกประเภทเลยนะคะ ในส่วนของ tweeter หรือว่าเสียงแหลมก็ติดตั้งได้ สอง แบบค่ะ รูปแบบแรกนะคะ ก็คือการหล่อเสา A ขึ้นมาใหม่เลย การติดตั้งรูปแบบนี้จะให้เวทีเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าจะเลือกติดในตำแหน่งเดิมของรถก็ได้เช่นกันค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าค่ะสำหรับคู่หลังนะคะ ก็ใช้เป็นลำโพงในซีรีส์เดียวกันเลยของ Prism รุ่น ซี เอส หนึ่งหกสอง เป็นลำโพงรวมชิ้น ก็ติดตั้งในตำแหน่งเดิมของบานประตูค่ะ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ นอกจากในส่วนของลำโพงคันนี้เองเราก็ได้ติดตั้งซับในยางอะไหล่ของ Prism รุ่น เอส คิว หนึ่งศูนย์สอง ดี เอส พี นะคะ มีขนาด สิบ นิ้ว เป็น Active Subwoofer ที่มีแอมป์ขยายในตัว แล้วก็สามารถติดตั้งไว้ด้านบนของยางอะไหล่แล้วก็ไขน็อตตัวหนึ่งก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ หลักๆนะคะ system นี้เองก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่สามารถติดตั้งได้ง่ายๆในกับรถทุกประเภทเลยนะคะ สามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติสมจริง แล้วก็รายละเอียดเสียงดีเวทีเสียงดีด้วย ใช้เวลาติดตั้งไม่นาน ใครสนใจหรือว่าต้องการเข้ามาทดลองฟังก็สามารถเข้ามาที่ Rocket Sound ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก คันนี้ก็ติดตั้งในรถ demo car ของทางร้านนะคะ ที่จะจอดอยู่ที่นี่ทุกวันเลยก็สามารถเข้ามาทดลองฟังกันได้ค่ะ และใครที่สนใจนะคะ เซตนี้จัดชุดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรวมติดตั้งค่ะ เพิ่มเติมโปรโมชั่นอีกหนึ่งเลเวลนะคะ หากใครดูคลิปนี้แล้วก็เข้ามาที่ทางร้านแจ้งกับทางฝ่ายขายของเราสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง หก เดือนเลยค่ะ ถ้าชอบยังไงนะคะ กด subscribe ให้ที่นิดนึงนะ มีอะไรดีๆที่จะมาฝากใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ